คลิปนี้เรามาดูวิธีใช้โทรศัพท์ตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบง่ายๆนะครับ ตรวจได้ทุกรางวัลเลยนะครับ เพียงแค่เราป้อนหมายเลขของเรานะครับ เข้าไปในช่องนี้ จากนั้นก็จะมีบอกเลยนะครับว่าเราถูกรางวัลหรือไม่ ถ้าถูกรางวัลอะไร เรามาดูขั้นตอนการทำได้เลยครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้ามาที่แอป Google ในมือถือ Android ของเราจะมีอยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปหาแอป และกดเข้าแอป Google ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ช่องค้นหาตรงนี้ จากนั้นให้เราพิมพ์ตรวจหวย เสร็จแล้วให้เรากดเว้นวรรคหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เราพิมพ์วันที่งวดปัจจุบันที่เราต้องการจะตรวจได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นี่นะครับ ถ้าขึ้นมาแล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ลองเช็คตรงนี้สักหน่อยนะครับว่าตรงกับวันที่ที่เราต้องการจะตรวจหรือไม่ ถ้าตรงแล้วเราสามารถกดไปที่แสดงเพิ่มเติม และเช็คดูได้เลยนะครับว่ารางวัลในงวดนี้ออกอะไรนะครับ สามารถเช็คได้ทุกรางวัลเลยครับ และถ้าเรานะครับอยากจะตรวจแบบรวดเร็วนะครับ ให้เรามาป้อนหมายเลขของเราในช่องนี้ให้ครบ 6 ตัว จากตัวอย่างนะครับของผมเป็น 928719 เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอกเราเลยนะครับว่าเราถูกรางวัลหรือว่าไม่ถูกรางวัล จากตัวอย่างก็ไม่ถูกรางวัลนะครับ แต่ถ้าหมายเลขของเรานะครับถูกรางวัล มันก็จะมีบอกเลยนะครับว่าหมายเลขที่เราป้อนไปนั้นถูกรางวัลที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราถูกเลขท้าย 2 ตัวนะครับ มันก็จะขึ้นบอกให้เราเลยนะครับว่าเราถูกเลขท้าย 2 ตัว จะมีข้อมูลขึ้นให้เราเช็คแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ รวมไปถึงรางวัลอื่นๆ ถ้าเกิดเราป้อนไปแล้ว มันตรงกับรางวัลอะไรนะครับ มันก็จะบอกข้อมูลให้เราเลยนะครับว่าถูกตรงกับรางวัลอะไร เพื่อนๆนะครับสามารถใช้มือถือของเรานะครับในการเช็ครางวัลแบบง่ายๆ ผ่านแอป Google ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้ง่ายและสะดวกมากนะครับเพื่อนๆ ไปเช็คดูได้เลยครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ